สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีของเล่นมาแนะนำนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องมือที่เราจะสามารถใช้วัดระดับวัด skill การพิมพ์ของเรานะคะ ว่าใน 1 นาทีเราสามารถพิมพ์ได้ทั้งหมดกี่คำนั่นเองนะคะ อันนี้สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆเลยทำบนเว็บไซต์ได้เลยนะ ไม่ต้องดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรวุ่นวายเลย แต่ว่าเขาจะมีเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ แต่ยังไงลองไปดูกันนะคะว่าเพื่อนๆสามารถพิมพ์ได้กี่คำนะคะใน 1 นาที มันสนุกมากเลยไปพิมพ์กันดูค่ะ นี่เลยนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ wordperminute.org นะหน้าตาแบบนี้เลยนะ แล้วทีเนี้ยเราไม่ต้องล็อกอินใดๆเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะสามารถพิมพ์ได้เลยนะ พอเราเริ่มพิมพ์ปุ๊บนะ ระบบเขาก็จะจับเวลาของเราทันทีเลย เดี๋ยวทำให้ดูนะ อันนี้เพื่อนๆจะเห็นนะคะ ตรงนี้เขาจะเป็น 60 วินาทีเนาะ 60 วินาทีนะคะ เราสามารถเลือกได้นะว่าอันนี้ก็จะเป็น 2 นาที แบบนี้ 2 นาที อันนี้ 3 นาที แต่ว่าแอมเอาแค่ 1 นาทีพอนะคะ อันนี้ 1 นาที โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะ ไปเลยอ๋อ ลืมเปลี่ยนภาษา ลืมเปลี่ยนเป็นภาษาไทย เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ คีย์บอร์ดเป็นภาษาไทย โอเคแล้ว ตอนนี้คีย์บอร์ดเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะคะ เริ่ม ค่ะทุกคน อันนี้พิมพ์ได้ทั้งหมดนะคะ นี่ก็จะเป็น result ให้เรานะคะ นี่คือของแอมนะคะ แอมพิมพ์ได้ทั้งหมด 50 คำนะคะ 50 คำ แล้วก็มีผิดไป 4 คำนะคะ ฉะนั้นเขาก็เลยคิดให้เป็น 46 คำต่อนาทีนั่นเองนะคะ ความสามารถของเราอยู่ที่ 46 คำต่อนาที อันนี้เราก็ฝึกไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ คือมันก็สนุกมากเลยนะ แอมก็ชอบมากๆเลย คือเหมือน เราก็แบบเหมือนเราได้แบบทำลาย อะไรนะทำลายสถิติของตัวเองอะ่ะเออครั้งนี้ได้ 46 ใช่ไหมครั้งต่อไปฉันพิมพ์ให้เร็วกว่านี้อีกอะไรอย่างนี้ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะคะว่าเพื่อนๆจะพิมพ์กันได้กี่คำ